สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะพาพี่น้อง FC มาเยี่ยมชม เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ กระท่อม <laughs> เดี๋ยวมาแวะวัวก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูกระท่อมกันนะคะ ท่านอดีตนายกเทศมนตรี <laughs> นายกเดช เพิ่นอยากนำเสนอพี่น้องอ่ะมาดูเนี่ยค่ะ
อันนี้การเด็ด นี่กระท่อมปลูกได้3 เดือนกว่าครับ
นั่นฟังนะคะพี่น้องปลูกได้3 เดือนกว่าเบิ่งต้น
กระท่อมเงินล้าน
สวนน้อยๆมีทุกอย่างพี่น้อง หมักหงก็มี <laughs> นี่ต้นกระท่อมเพิ่นโอ้ผักอีตู ดอกไม้ โหระพามีคู่ยางเลยพี่น้องพุ่นนะ อันนี้สวนข้างบ้านเพิ่นได้ พอดีอันก็จะมาเอากระท่อมไปปลูกกับพี่สะใภ้ค่ะ เพิ่นก็เลยมา นำเสนอ ก็เลยพาพี่น้องมาดูซะเลยพุ่นอ้อยก็มีพี่น้องเอ้ยกล้วยก็มี <laughs> อันนี้เพิ่นปลูก3 เดือนบ่ต้นใหญ่แล้วกระท่อมทำใจ โอ้ยเพิ่นได้เก็บขายแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่น เอาเบิ่งสวนอดีตนายกเพิ่น มะเขือก็มีนี่ไงที่จะพาชมเพิ่นจะนำเสนอก็คือต้นกระท่อม ของเพิ่นน่ะงามแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ เอ้าเด็ดทิมให้เนี่ย
ว่าเพิ่นตกแต่งนี่สิเนาะ
อ๋อ โอ้มีตกแต่งด้วยได้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ปลูกมะพริกใส่พร้อม ไผ่ตูใส่น้ำบ่ หมากสีดาก็มีพี่น้องเอาแล้ว <laughs> เอามีคุยางเนี่ยพี่น้องโอ้เพิ่นปลูกบ่ได้หลายจักไรนี่จักต้น
อันนี้170 ต้นครับ
170 ต้นบ่ นี่เด้อพี่น้องไผอยากปลูกกระท่อมเงินล้านเพิ่นว่าต้นทองคำเด้ ปลูกระยะห่างเท่าได3 คูณ
4 คูณ 4
4 คูณ 4 เมตรยกล่องนี่เด้พี่น้องยกล่องโอ้งามเด้ แนวขี้งัวเพิ่นหลายเนาะ นี่ปลูกมะพริกใส่น้ำพี่น้อง
2 คูณ 2นี่
เอ้ยคัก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 
ก็สู่ขี้หมูเด้อ
ก็ขับรถไกลไปไกลมา เห็นแต่ว่าต้นมันงามบ่ได้ลงมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเห็นไหมของเพิ่นคักแล้วคักแล้ว โอ้ยอย่าว่านมาเก็บขายละบ่
เก็บมาหนึ่งเก็บ
ค่อยได้เงินเลยได้เพิ่นว่านี่เด้พี่น้องต้นใบมันใหญ่โอ้มันงามพุ่นน่ะปลูกมะพริกหมากอันนั้นโอ้คัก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  นานๆทียากอจะได้ถ่ายคลิปที ยากหลายพี่น้องเอ้ยอะไรนะ
แบบเสียบยอดเนาะ
อ๋อแบบ
น้ำเขา180อ่ะ
แบบเสียบยอด
ซื้อมา20 ต้นน่ะเหลือจะต้นหนึ่งสอง
บ่
นี่พวกนี้ก็จะคือ3
อันแบบใดมันง่ายกว่ากัน
บ่ศูนย์เม็ด
อ๋อ
ปลูกได้ง่าย
โอ้ ใหญ่ไว้นะพี่น้องนะนี่
ก้านแดง
เดี๋ยวก็จะได้ไปดูงานกับท่านนายกอยู่ เดี๋ยวไปดูงานอยู่ไสนะกาฬสินธุ์บ่
อยู่ยางตลาด
เออยางตลาดเดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้พี่น้องดูอยู่ฮะ บ่โอเค
11
เออจ้ะจ้ะจ้ะ ก็จะได้ไปดูงานอยู่พี่น้อง โอ้คักอยู่ได้นี่3 เดือนบ่โอ้มันก็ใหญ่ป่านนี้แหละเนาะ ใบละจักขีดเอาใบละ5 ขีดพุ่นเด้อ
ก็เหลว
หาปุ๋ยมาใส่เอามันซ้ำใบตองกุงพุ่น
ขนาดนี้มันก็โอเคแล้วนี่
เอองามงามพี่น้อง160ต้นเพิ่นเก็บขายเลยได้3 เดือนเมื่อวานเพิ่นเก็บขายกิโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
จังหวัดผมมาลง
พุ่นน่ะมีผักบุ้งน้ำพี่น้อง โอ้โอเคอยู่ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยโทษ น่ะ โอ้ปลูกผักบุ้งนาเพิ่นมันเป็นไอ้นี่เขาเรียกอะไรมันอยู่น้ำน่ะพี่น้องมันต่ำนี่เพิ่นยกลอง มันก็งามไว้เนาะมันมีน้ำเอาเดี๋ยวพาดูไปทั่วที่ <laughs> อันนี้เป็นโคกหนองนาค่ะพี่น้อง โคกหนองนาเป็นโครงการรัฐนะคะ ก็จะมีบ่อปลา มีต้นเขาเอิ้นอย่างนี้ต้นมะพร้าว อันนี้ของญาติเพิ่นของน้องไผ่เพิ่นจะมีบ่อปลาโคกหนองนาเนาะนี่ปลูกกล้วยปลูกหยังรอบทิศนี่แหละพี่น้อง ปลูกหญ้าปลูกหญ้าน้ำเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเด้มาชมให้เพิ่นเนี่ยต้นเล็กๆอยู่นี่สงสัยเพิ่นกำลังสามพี่น้องอันนี้โอ้คักคักท่านนายกคักงามเลยพี่น้องเออก็กำลังจะเอาไปปลูกอีกนะคะ
โอ้ยขึ้นเร็วครับ
เอออันใดบ่เออท่านนายกเพิ่น
สนใจเด้อสนใจมารับเบี้ยที่บ้านผมได้
เออนี่แหละ
เป็นผู้ส่งเสริม
แมนผู้ใดเบิ่งคลิปกอชาแนลอยู่เด้อแถวอัน
เดี๋ยวนี้นะเขา
<laughs> แถวดอนตาล มุกดาหารนี่ มาติดต่อท่านนายกกันพักเด้อเอออดีตท่านนายกกันพักเพิ่น
มาเลย ผู้ส่งเสริม
นายกเทศมนตรีตำบลบ้านแก้งนะคะ อดีตเพิ่นเออ
ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ละ
พอดีเพิ่นเป็นตัวแทนบริษัทเนาะอันนี้เขาจะทำสัญญาได้พี่น้อง เออ ซื้อเบี้ยก็ซื้อกับบริษัทแล้วเสร็จเก็บขายก็ขายกับบริษัทที่การันตีอยู่ที่กิโลละ 200 บาทอะที่ก็เคยบอกไว้นะคะพี่น้อง ถ้าสมมติว่าได้เกินนั่น 250 280 หรือ 300 ก็เป็นกำไรเอาไปเลย แต่ว่าถ้าราคาต่ำกว่า 200 ก็คือ สมมติว่าท้องตลาด 180 หรือ 150 คือบริษัทเขาก็จะซื้ออยู่ที่ 200 บาทพี่น้อง อันนี้ ก็ถือว่าพืชเศรษฐกิจใหม่เนาะ
คิดข้างไม่เอาดอก
กำลังส่งเสริมใครสนใจก็ติดต่อเด้อ
ผมไปพักกับพักพอแล้วชน
นี่ปลูกใหญ่ไว้พี่น้อง3 เดือนต้นซ้ำนี่ละโอ้คัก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 
สิงหามันจะเป็น6 เดือนเนาะเพราะว่า6 เดือนเนี่ยญาติถ่วมพี่เนาะ
ฮะ6 เดือน ท่วมหันแล้วเจ้า
ท่วมหัวแต่ว่า
มันงาม
3 เดือนซ้ำนั่นนะโอ้
โอ้ยคอยเราว่าสิเสียหญ้าเอาพุ่นเด้มันบ่ต้องเนาะ
นะครับ
เนี่ยพี่น้องพักอยู่ อ้าวใครมีที่ดินสนใจปลูก คิดว่า จังหวัดไผจังหวัดมันเนาะจะมีตัวแทนบริษัทอยู่แล้วนะคะ
เคยปลูกผมใส่ร้ายครับ
อันนี้บริษัทไม่หลอกลวงเด้อพี่น้องเด้อ
บริษัทอะไรที่ประมาณ
ซื้อจริงขายจริงทำจริงเด้อนี่ <laughs> ส่วนมากอันหลายคนเพิ่นสิย้านเนาะ เคยมีแบบมาให้ปลูกเขา
ซื้อมาเร็วแล้วเนาะตามนี้
เอิ้นอีหยังนะปลูกอินคาปลูกต้นตะกูปลูกต้นกฤษณาแล้วก็บ่มารับซื้อแต่กระท่อมนี่แน่นอน 1,000% รับซื้อคืนแน่นอนนะคะ โอเค อันนี้ชมสวนของท่านอดีตนายก เทศมนตรีตำบลบ้านแก้งอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ เพิ่นปลูกกระท่อมก็ถือว่างามแล้วเนาะ วันนี้ก็แวะมาเอาเบี้ยกับเพิ่นนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปปลูก เพิ่นอยากโชว์ เพิ่นว่า กอชาแนลมาถ่ายคลิปลงให้เบิ่งแน่เพิ่นว่า <laughs>
ตั้งแต่หนึ่งงานขึ้นไป
แล้วถ้าใครสนใจเนาะติดต่อเพิ่นเลยเด้อ เพิ่นเป็นตัวแทนบริษัท
เขาอยู่บ่ไหนอยู่นะ
โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ พี่น้อง
มา
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ